ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสันติสุข เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ พัฒนาบริการให้เป็นเลิศ ส่งเสริมเทคโนโลยี ตั้งอยู่เลขที่ 310 หมู่ที่ 2 ตำบลดู่พง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน มีพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบจำนวน 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลดู่พง ตำบลปะแลวหลวง ตำบลพง 31 หมู่บ้าน ติดถนนสายอำเภอสันติสุข อำเภอแม่จริม สามารถเดินทางได้สะดวก และสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งได้ผ่าน Google Map ปัจจุบันบริหารงานโดย นางมาลีรัตน์ เถื่อนบุญ ผู้จัดการสาขาสันติสุข โดยขับเคลื่อนพันธกิจที่สำคัญของสาขาได้แก่ 1. ยกระดับการให้บริการให้ลูกค้าพึงพอใจ 2. สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการบริการ โดยมีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานในสังกัดทั้งหมด 14 คน แบ่งตามกลุ่มงานประกอบด้วย งานบริหารสินเชื่อ งานการเงินการธนาคาร และงานกลยุทธ์ ภายนอกอาคารสำนักงาน มีการจัดสรรพื้นที่ด้านหน้า ด้านข้าง เป็นที่จอดรถ และรถจักรยานยนต์ โดยจัดให้มีช่องจอดพิเศษสำหรับผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ การให้บริการด้านการเงินการธนาคาร เปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 15:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีป้าย สัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น ทางลาดสำหรับรถเข็น ราวกันตก ประตูสำหรับผู้พิการ มีช่องบริการพิเศษ และที่นั่งสำหรับผู้พิการ พื้นที่ภายในอาคารกว้างขวาง โปร่ง โล่ง ไม่แออัด และมีที่นั่งเพียงพอสำหรับผู้มารับบริการ มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่เพียงพอ มีการจัดวางเอกสารที่เรียบร้อย และง่ายต่อการใช้งาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่มฟรี Wi-Fi ฟรี แว่นสายตาฟรี เป็นต้น มีห้องน้ำที่สะอาดแยกชายหญิง มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ และสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ราวจับ สัญญาณกริ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ มีการติดป้ายแสดงลำดับขั้นตอนการให้บริการและมาตรฐานการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบ มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำและปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ BCP ธกส.สาขาสันติสุขกำหนดให้พื้นที่ในอาคารและนอกอาคารเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด การบริการตามภารกิจหลักของธกส.สาขาสันติสุข งานบริการทางการเงิน มีการให้บริการทางเคาน์เตอร์เป็นหลัก เช่น การรับฝากเงิน ถอนเงิน เปิดบัญชีเงินฝาก รับชำระหนี้เงินกู้ รับชำระสินค้าและบริการ บริการสมัครใช้แอปพลิเคชัน BAAC Mobile เป็นต้น งานบริการด้านสินเชื่อ เช่น การรับลูกค้าขึ้นทะเบียน การจัดทำสัญญาเงินกู้ และให้คำปรึกษาหนี้นอกระบบ รวมไปถึงอบรมให้ความรู้ทางด้านการเงิน และด้านการเกษตรให้กับลูกค้า มีการบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงาน ธนาคารได้มีการบูรณาการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานอื่น เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงานได้แก่ กรมการปกครอง กรมบังคับคดี บริษัทเครดิตแห่งชาติจำกัด กรมธนารักษ์ มีการนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาเพื่อเพิ่มช่องทางในการให้บริการแบบออนไลน์ 1. BAAC Mobile 2. ระบบการจองคิวออนไลน์ 3. บริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ SMS Alert 4. ระบบการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออก ผ่าน LINE BAAC Family 5. มีระบบการรับฟังเสียงของลูกค้า 6. มีช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook ธกส.สาขาสันติสุขจังหวัดน่าน ธกส.สาขาสันติสุข มุ่งมั่น และเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น การมอบน้ำดื่ม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของส่วนงานราชการเป็นต้น พนักงานธกส.สาขาสันติสุข ทุกคนให้บริการด้วยใจ มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เพื่อสร้างความสะดวก พึงพอใจ และความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
ธกส.สาขาสันติสุขบริการประทับใจมากครับ
พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสบริการดีมากค่ะ
ธกส.สาขาสันติสุข มีความพร้อม และมีความมุ่งมั่น ในการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ Government Easy Contact Center GECC.